ครูหมอนอิง สุดยอดผู้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ครูหมอนอิง ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งได้ทุกวินาที แบบไม่คลาดสายตาเลยค่ะพี่น้อง เรื่องมันเกิดมีอยู่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หลังจากที่น้องได้ทำการแสดงเสร็จบนเวทีเนาะ แล้วน้องก็ลงมาทักทายกับบรรดา FC แฟนคลับทางด้านข้างล่างเวที และก็มีช่วงหนึ่งมี FC บางคนบางท่าน อาจสิตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่เนาะพี่น้องเนาะ เผลอหรือว่าทำไปเพราะว่ามักน้องอุ๋งอิ๋ง ได้เข้ามาเหมือนจะ FC ชายบ่พี่น้อง อาจสิเป็น FC ชายนี่ล่ะ เข้ามาเหมือนว่าสิมาโอบกอดน้องอุ๋งอิ๋ง แต่จะเข้ามาโอบกอดน้องอุ๋งอิ๋ง แต่พี่หมอนอิงนะคะ ก็คือคุณครูหมอนอิง ผู้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะ ได้เข้ามากันไว้ได้ทัน คือมี FC นะคะ เข้ามาคุยกับน้องอิ๋ง เข้ามาพูดคุย มาขอลายเซ็น มาขอถ่ายรูป ก็คือเยอะแยะมาก เพราะตอนนี้น้องอิ๋งก็เป็นซุปตาร์เนาะ ไปหม่องใดก็สิมีบรรดา FC แฟนคลับเนี่ย เข้ามารอต้อนรับกันเยอะมาก และก็สิมาขอถ่ายรูป มาขอพูดคุย มาขอลายเซ็นน้องอิ๋ง แต่มี FC ท่านนี้ล่ะค่ะ FC บางท่านเนาะ อาจสิบ่ทันได้คิดจะเข้ามาโอบกอดน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ครูหมอนอิงค่ะ ตาไวมาก มีไหวพริบ ได้เข้ามาป้องกัน โดยเอามือของครูหมอนอิงนะคะ ป้องกันไม่ให้ FC เนี่ยมาโอบกอดน้องอุ๋งอิ๋งได้ แล้วก็น้องปอมแปมอีกคนนึงที่เข้ามากันบ่ให้ FC เนี่ยเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งขอชื่นชมคุณครูหมอนอิงเลยว่า ครูหมอนอิงทำหน้าที่ได้ดีมาก และทำหน้าที่ได้ทันเวลา และครูหมอนอิงดูน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลาทุกวินาที บ่ให้คลาดสายตา และครั้งนี้ครูหมอนอิงก็มาได้ทันเหตุการณ์ เพราะว่าครูหมอนอิงก็กันบรรดา FC แฟนคลับคนนี้เนี่ยค่ะ ออกไปได้ทันเวลา และเอามือไปป้องกัน ก็คือไปโอบน้องอิงแทน ไปกันตรงแขนน้องอิงไว้ แล้วก็มีน้องปอมแปมเข้ามาอีกคนนึง เข้ามาให้ความช่วยเหลืออีกหนึ่งคน ขอชื่นชมเลยค่ะ ว่าครูหมอนอิงและน้องปอมแปมทำได้น่ารักมาก และที่ผ่านมาเฮาก็สิเห็นว่าครูหมอนอิงเนี่ยดูแลน้องอุ๋งอิ๋งได้ดี ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลย แม้กระทั่งมีคนมาดราม่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งในช่อง TikTok ใน Facebook ครูหมอนอิงก็ออกโรงปกป้อง ตอบโต้ ตอบคอมเมนต์แทน มีครั้งหนึ่งที่มี FC แฟนคลับ มี FC อวตาร FC อคติดราม่าเนาะ ที่ครูหมอนอิงว่า FC คนเนี้ยไม่ใช่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆ ที่มาเม้นบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยดังแล้วลืมตีน ไม่ไหว้บอสโจเหมือนแต่ก่อน หรือว่าไม่มีกล้องก็เลยไม่ไหว้ ซึ่งครูหมอนอิงก็ออกมาตอบกลับแบบเจ็บจี๊ด บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ลืมตีนค่ะ ถ้าลืมตีนมันจะเดินไม่ได้ และสคริปต์บนเวทีมันเป็นแบบนั้น ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งไม่สามารถขึ้นไปกราบตีนบอสโจบนเวทีได้ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนี่ยต้องแสดงต่อๆ กัน มันเป็นคิวรัน และมันเป็นคิวการแสดงต่อเนื่อง มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยรับงานโชว์ตามสถานบันเทิง มันเป็นคิวที่ต้องขึ้นร้องต่อเนื่องให้ตามเวลาที่เจ้าภาพเพิ่นจัดสรรมาค่ะพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พอได้ฟังครูหมอนอิงอธิบายเกี่ยวกับกรณีนี้นะคะ FC ถึงบางอ้อ แล้วก็บอกว่า FC คนเนี้ยเป็น FC อวตารที่มาพูดให้น้องอุ๋งอิ๋ง และก็มีอีกหลายๆ เหตุการณ์บนเวทีที่ครูหมอนอิงเนี่ยป้องกันสกัดน้องอุ๋งอิ๋งไม่ให้โดน FC แฟนคลับละลาบละล้วง แม้กระทั่งที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะสิโดน FC แฟนคลับดึงตกเวที คุณครูหมอนอิงก็รีบเข้าไปป้องกัน ไม่ให้ FC แฟนคลับดึงน้องอุ๋งอิ๋งตกเวที จนน้องอุ๋งอิ๋งล้ม คุณครูหมอนอิงก็รีบเข้าไปประคองค่ะ ก็คือครูหมอนอิงเนี่ยอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งทุกเหตุการณ์ทุกวินาที ไม่เคยปล่อยให้น้องคลาดสายตา และเข้าไปสกัด FC อวตารที่จ้องจะมาทำลายน้องได้ทันท่วงทีตลอด ถือว่าเฮาต้องชื่นชมสปิริตและความเอาใจใส่ของครูหมอนอิงเด้อพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเนี่ยเอาใจใส่น้องอุ๋งอิ๋งมาก บ่ให้คลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว และเป็นคนที่ละเอียดในการดูแลอุ๋งอิ๋งมาก และก็อยู่กับอุ๋งอิ๋งตลอดเวลา และบ่ห่วงเจ้าของ สิห่วงน้องอุ๋งอิ๋งก่อน แม้กระทั่งคนมาด่าน้องอุ๋งอิ๋งตามคอมเมนต์ ตามเฟซ ตามหยัง ครูหมอนอิงออกโรงโต้กลับ โดยบอกอุ๋งอิ๋งว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่เฉยๆ เดี๋ยวพี่จัดการเอง ไม่ว่าใครจะมาว่าน้องอุ๋งอิ๋ง ครูหมอนอิงจะจัดการเอง และก็การแสดงบนเวทีเนาะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งถูกดึง ดึงจนหัวเข่าขมำแน่ ดึงจนหน้าขมำแน่ ดึงจนเกือบตกเวที ครูหมอนอิงก็ฟ้าวแล่นมาเบิ่งน้องตลอด และบ่เคยปล่อยให้น้องอยู่เพียงลำพัง คือครูหมอนอิงเนี่ยดูแลน้อง สู้กับน้องมาตลอด และก็เฝ้าน้องมาตลอด บ่ให้ไผมาทำร้ายน้องได้ นี่แหละค่ะ ถือว่าเฮาต้องยกย่อง ยกรางวัลคนดูแลดีเด่น ผู้จัดการดีเด่น ให้กับครูหมอนอิง ที่ทำงานได้คุ้มเกินเงินเดือนที่บอสโจจ้างมาอีหลีเนาะ สมแล้วที่เวลาช่วง เวลาเหตุการณ์สำคัญต่างๆ แม่น้อยกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็สิมีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ มอบให้ครูหมอนอิง หรือแม้แต่มีบ้านฮักครูหมอนอิงขึ้นมา ที่มีมาลัยมื้อเปิดวง มื้อปิดวงให้ครูหมอนอิง ก็เพราะว่าครูหมอนอิงน่ะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ ทำให้ FC และแฟนคลับทุกคน FC แฟนคลับทุกคนน่ะ เห็นแล้วว่าครูหมอนอิงเนี่ยตั้งใจจะมาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆ บ่ได้มาเล่นๆ เด้พี่น้อง หน้าที่ผู้จัดการศิลปินดังนี่บ่ได้มากันเล่นๆ นะ มันต้องดูแลแบบละเอียด ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งเฮาก็ขอชื่นชมเลยว่าครูหมอนอิงเฮ็ดได้ดี และเคยเจอครูหมอนอิงตัวจริง ครูหมอนอิงตัวจริงก็น่ารักมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็สิติดตาม สิดูแลน้องอุ๋งอิ๋งตลอด บ่เคยให้น้องต้องไปไสมาไสตามลำพัง เนี่ยล่ะ มันเฮ็ดให้ FC แฟนคลับเนี่ยชื่นชม และเหตุการณ์นี้เนาะ ถ้าเกิดว่าครูหมอนอิงเนี่ยมาไม่ทัน แล้วน้องอุ๋งอิ๋งถูกโอบกอดไปแบบนั้นน่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แต่นี่ต้องชื่นชมว่าครูหมอนอิงเนี่ยตาไวมาก ที่เห็นว่า FC แฟนคลับท่านเนี่ยกำลังจะทำแบบนี้กับน้องอุ๋งอิ๋ง และเข้ามาเอามือมาปกป้อง และก็เอาแขนเอาตัวเนี่ยมาปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งไว้ได้ทัน โดยไม่ห่วงว่าตัวเองจะเป็นไงก็แล้วแต่ ขอให้ได้ปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งก่อน ถือว่าครูหมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่ต้องได้รับความชื่นชม ต้องได้รับคำชมจากบรรดา FC แฟนคลับ สมแล้วกับบรรดา FC แฟนคลับฮักเพิ่น FC อุ๋งอิ๋งรักครูหมอนอิง เพราะว่าครูหมอนอิงเนี่ยรักอุ๋งอิ๋งจริงด้วยความจริงใจ บ่ได้เสแสร้ง บ่ได้ปรุงแต่ง เพิ่นมาเพื่อดูแลน้องอุ๋งอิ๋งอีหลี สมแล้วที่เพิ่นได้รับคำชื่นชมจากบรรดา FC แฟนคลับค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอเอาความน่ารักของครูหมอนอิงมาเว้าสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ